ตาตั้งเช็ค center ไอ้ตัวกลางใหม่นะ
บ๊ายบาย มาพะเยาอีกแล้ว ครับเช้าสายบ่ายค่ำ ช่วง ฝนเปิดๆแล้วลุยกันอย่างเดียว เช็คบิลเช็คแบบปรับแบบกัน กลัวฝนจะตก รถเข้าในไม่ได้จอดอยู่นอก
กลับไปสามมิลนะ ตามาตั้งอีกมุมนึง